ผลประกอบการนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ที่ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีปลาเกนะครับปลาหางแดงนะครับ ปลาหลาดปลากระแยงนะครับ ก็สิประมาณนี้มีปลาปีกล้วยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ก็มาหากินคือเก่านะครับ มาอยู่น้ำนะครับ มาอยู่ ลำสายน้ำลำพันชาดนะครับ มาลง เบ็ดนะครับ ลงแท่งนาดิน ลงแท่งเงียขี้กระเดียนนะครับเบ็ดปลาหน่อยปลาหนัง นะครับ ลงแท่งเบ็ดนาดินนะครับพูนอยู่ฝั่งพุ่นนะครับนาดินสองขั้นนะครับ แล้วฝั่งนี้ ลงเงียไส้เดือนนะครับนี่ครับลงอยู่ห้วย ลำพันชาดนะครับสี่หาขั้นนะครับอยู่นี่นะครับนั่งจุ่มอยู่นี่นะครับ ปลาก็ยังบ่ได้หลายตัวนะครับเพิ่งได้ปลาหลาดสองตัวปลาขะแยงสองตัวนะครับ มื้อนี้ปลาบ่ค่อยกินปานใดนะครับ แต่ว่าก็ยัง ลุ้นๆอยู่นะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับนี่ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ พูนอีกสองขั้นหนึ่งลงหนาดินไปพุ่นนะครับเห็นไหมครับ พุ่นเห็นแตะตุ้งติ้งนะครับ ลุ้นอยู่นะครับ สายน้ำรับบัญชาตินะครับมื้อนี้การล่องเบิ่งว่าสิเป็นจังใดนะครับลุ้นๆกันต่อไปนะครับ กันครับพี่น้องลงเงียห้ำนะครับนี่ มาเป็นคู่เลยนะครับแพ็คคู่นะครับ ผมนึกว่ามันบ่ถือกนะครับ มันบ่ติ่งนะครับ เอาขึ้นมาได้สองนะครับเบิ่งครับ เห็นบ่ครับเอาหลุดไปแล้ว ตัวหนึงหลุดนะครับ นะครับนี่สองตัวนะครับ ตัวหนึงหลุดนะครับนี่ตัวหนึงติดอยู่นี่นะครับเมื่อกี้นี่ครับมันหลุดนะครับเอา มานอยู่เด้อครับ ใส่เบ็ดผมคือเป๋มาไกลเลยครับเอาเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาเบิ้งนะครับ หลังนี้ว่าสิมีหยังบ่นะครับเอา มาลุ้นกันนะครับ นี่ครับขึ้นมาเบิ้งเลย มันลอยเป๋มาไก่นะครับ เอามีหยังบ่ บ่มีหยังครับ ติดซ้ำนะครับเอา นะครับปลาเกตัวสวยๆนะครับนี่ครับเพิ่งเอาขึ้นมานะครับ เป็นเหยื่อห้ำนะครับมื้อนี้เอ้าฝนก็ตกอีกแล้วนะครับพี่น้อง กับมานอยู่นะครับได้ปลาเกอีกนะครับ ใส่สวยๆนะครับ เอาจัดไปครับ ลุ้นกันต่อๆไปนะครับว่าจะมานอีกบ่ นะครับตอนนี้ก็มา ได้ปลาเกนะครับงวดนี้ รายการครับแม่สวยนะครับ ตอดนะครับเอาเดี๋ยวจะขึ้นมาเบิ้งเลยนะครับ เนี่ยเบิ้งมันตอดอีกแค่เทียก่อนนะครับเมื่อกี้นี่เล่นนะครับขั้นสุดท้ายนี่ครับ กระดิ่งดังนะครับ แต่ว่าก็คือเงียบไปละ ดังสองเทียแล้วนะครับผมเอาว่าท่านนะครับ กระดิ่งดังกิลิงกิลิงนะครับแต่เอาว่าท่านนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นๆอยู่นะครับ ตอนนี้เฮาก็เบิ่งครับผลงานได้ปลาเกนะครับ แม่ใหญ่ๆนะครับ ปลาเกหรือปลากะละมังนะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ปลาเกหรือปลากะละมังนะครับ แม่ใหญ่ๆเนาะ สอง เนี่ยครับ เห็นบ่ กะสิได้ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไป เปลี่ยนเหยื่อไป ลุ้นอยู่นะครับ เบิ่งว่าสิมีแต้ม ได้แต้มเพิ่มอีกบ่นะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ช่วงบรรยากาศแลงๆเย็นๆนะครับ เฮามาหาอยู่หากินนะครับ ตกปลากันนะครับ เอา ตอดเมื่อกี้นี่ก็จักไปไสแล้วนะครับ กันครับพี่น้องว่าผมได้หยังนะครับ เบิ่ง ลักอ่อนโยนอ่อนโยนขึ้นมานะครับ ว่ามันถืกหยังนะครับ มาเบิ่งครับ ถืกปูนะครับ เบิ่งเนี่ยครับ หมานฮอดปูครับ เอา เกาะขึ้นมาเลยนะครับ เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งว่า เกาะหม่องใดมันนะครับ เกาะอันนั้นขึ้นมาเลยนะครับ เบิ่งดูครับ ได้ฮอดอีปูนะครับ หมานบ่หมานนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย เบิ่งดูพี่น้องครับ อีปูกินฮอดเบ็ดนะครับ เบิ่งนะครับ ขึ้นมามันดึงขึ้นมาว่ามันถืกปลานะครับ หนักอ่อนหย่อนอ่อนหย่อนมา มันได้แท้แม่นอีปูนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งดูครับ ถืกฮอดปู เอาคือเก่าแล้วครับ หมาน มาหาอยู่หากินถืกหยังก็เอานั่นละเนาะ โอ้ย เบิ่งดูครับพี่น้องเอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว ปลาปีกล้วยนะครับ เบิ่งนะครับ กินเบ็ดนะครับ เหยื่อขี้กระเดียนนะครับ ปลาปีกล้วยนะครับ นี่นะครับ โตแบบนี้นะครับเนาะ โอ้ หมานครับมื้อนี้ ปลาปีกล้วยก็ได้ครับ เอา มันหมานครับ นี่ แทบบ่ติงเลยครับ เอาเบ็ดขึ้นมามันติดนะครับ เอา หมานแล้วครับ แล้วครับ ปลากระแยงตัวสวยๆนะครับ เบิ่งดูครับ งามๆนะครับ แม่ไข่ให้ได้บุ ท้องไข่เต็มๆอยู่นี่ครับ ปลากระแยงตัวสวยๆ มาแล้วครับ หมานอีกแล้วครับ ได้ปลากระแยงนะครับ เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ไอ้ เอา ได้การครับ ได้การ ปลากระแยงนะครับ ดูครับ ใส่งามๆนะครับ ผลประกอบการนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ที่ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็มีปลาเกนะครับ ปลาหางแดงนะครับ ปลาหลาด ปลากระแยงนะครับ ก็สิประมาณนี้ มีปลาปีกล้วยอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีปลาเกใส่งามๆนะครับ นี่ก็สิประมาณนี้นะครับ ผลประกอบการนะครับ มื้อนี้นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ มีปลาหลงปลาหลาดสองสามตัวนะครับ ปลากระแยง ปลาเกนะครับ หรือว่าปลาหางแดงนะครับ เอา